ก็สำหรับคนที่ผมบางผมน้อยนะฮะ ผมว่าวิธีนี้ ดีละดีที่สุดแล้ว คุ้มค่าที่สุดแล้วครบถ้วนที่สุดแล้วล่ะ
One, two, three, come on!
ค่ะมาดูพื้นที่ทั้งหมดที่จะทำนะคะ เคสนี้นะคะทำถึงด้านหลังนะคะ เมื่อตัดแล้วก็จะเห็นความบางชัดเจนนะคะ ค่ะก้มลงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ โอเค ด้านหลังนะคะก็จะบางถึงตรงนี้นะคะ ซึ่งพอตัดแล้วก็จะเห็นพื้นที่ได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์จากการทำครั้งสุดท้ายนะคะ คือ session ที่ 3 นะคะ ค่ะ ขอดูภาพโดยรวมหน่อยค่ะ รบกวนลูกค้าหมุนให้หน่อยนะคะ ค่ะ เคสนี้ทำถึงด้านหลังนะคะ ที่เป็นไข่ดาวค่ะ ความแดงอาจจะมีเล็กน้อยนะคะ ค่ะ หันมาเลยค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าเปลี่ยนลุคมากๆเลยนะคะ ใหม่ๆเนี่ยกลับไปรู้สึกว่าตัวเองแดงผิดปกติไหมคะ
ไม่นะฮะก็แดง ก็ประมาณวันสองวัน
วันสองวัน
หาย
ไม่มีใครทักใช่ไหมทำไมไปทำอะไรมาทำไมหัวแดงอะไรเงี้ยไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มี ไม่มี
ค่ะ พูดถึงผลลัพธ์ SMP หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเองที่ทำมานะคะ
ก็เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะฮะที่ทำ คนใกล้ชิดเนี่ยจะ รู้เลยว่าเปลี่ยนแปลงจริง
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงอย่างที่เป็นไข่ดาวเป็นส่วนเผาอะไรที่หายไปเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย ชัดเจนเลยครับ
ครั้งแรกรู้สึกว่าเห็นผลเลยค่ะ
ครั้งแรกเห็นเลย ครับ แล้วกล้าทำกล้าออกไป จากเคยใส่หมวกอะไรเงี้ย
อ๋อ
กล้าเลย
ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครับ
ค่ะ แล้วแฟนว่ายังไงบ้างคะ
เปลี่ยนเยอะมาก
ค่ะ แฟนบอกว่าเปลี่ยนเยอะมาก
ครับคนใกล้ชิดเห็นเลยฮะเห็นแบบชัดเจนแฟนบอกว่าน่าจะมาทำตั้งนานละ
ค่ะ
<laughs> เพราะมันเห็นผลชัดเจนนะฮะ
ค่ะ ตัวลูกค้าเองถ้าเรียกความมั่นใจกลับมานี้จะเป็นตัวเลขกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
ตอนนี้น่าจะ 100% นะครับ คือ 100% ตั้งแต่ครั้งที่สองละ
100% อ่าฮะ
ครับ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบไม่ใส่หมวก
ครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
อ๋อคิดยังไงถึงละทิ้งการปลูกผมมาเลือกทำ SMP แทนคะ
ก็ปรึกษาหลายที่นะเนี่ย
ค่ะ
ก็ ผลน่าจะ ผมเหลือน้อย
อืม
น่าจะปลูกได้ไม่เต็มพื้นที่ที่เราขาดหายไป
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเลือกวิธีนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
ศึกษาการทำ SMP นานแค่ไหนคะ
ก็ประมาณ2 เดือน
2 เดือน
ครับก็ไปเห็นเคสที่แบบ น่าจะหนักกว่าเราอะ แล้วเขาผลออกมาแบบชัดเจนก็เลยตัดสินใจมาทำเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนผมบางฮะผมน้อย ก็วิธีเนี้ยน่าจะเป็นวิธีที่ดีแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะฮะ
ค่ะ
ดูแลง่ายด้วย